สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
แล้วก็ควานก็
โอ้
เลี้ยวขวานะครับ
ไอหนุ่มหน้าลายค่ะ
เลี้ยวขวาโชว์ด้านซ้ายก่อน
มาอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
อ่าเลี้ยวขวาโชว์ด้านซ้าย อ่าจอดก่อนครับผมดีครับดีครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นี่ พี่งามนะคะ ไอหนุ่มหน้าลายค่ะวันนี้
แล้วก็เดินวนขวาไปโชว์ด้านหลังครับบั้นท้ายครับ
โอ้โชว์ตัวให้ดูนะคะแม่แม่ โชว์ข้างโชว์หน้า มีเขียนลายที่ขาด้วยนะคะ
แล้วก็หันขวามาอีกครับ อ่า
<laughs> โอ้ดูหน้าค่ะ จัดเต็มเลยนะคะ จัดเต็มเลย
ขวาอีกนิดนึงจะได้มองเห็นชัดโอเคนั่นแหละครับผม ให้ดูลูกชายนะครับแม่ๆว่าวันนี้ มีความหล่อแค่ไหนนะครับ ซึ่งหูนี้
วันนี้พี่งามจัดเต็มเลยนะคะวันนี้
ก็ยังเขียนอยู่ครับแต่ว่า ทางทีมงานนี้รู้สึก
ออกมาโชว์ความหล่อก่อนจะไปแห่งานนะคะ
ข้าวแล้วครับ วันนี้จากเยอะในการบโบในท่าสุดปีเนี่ย คนที่จะแข่งจะได้
หล่อมากค่ะพี่งามหล่อมาก
บาทบาทบาท
เด็กชายป้าโอ้ จัดเต็มเลยค่ะพี่งามวันนี้
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มเลยลายสวยมากค่ะแม่แม่
อัดเตียวไหน
ช้างหล่อลายก็สวย
อัดเตียงกันนี่
อาร์ตมากเลยอาร์ตมาก
อัดบ่
<laughs> อาร์ตค่ะอาร์ต <laughs> โอ้เดินค่ะดูเดิน เดินนิ่มนวลนะคะ
นวลนิ่ม
ขนาดไกลๆยังเห็นลายเลยนะคะ เพราะว่าลายใหญ่นะคะ
อย่างเนาะ
ลายใหญ่จะสวยจะเด่นนะคะ
โอ้ป้ามจึง
โอ้
ถ่ายรูปดอกแทงเฟซบุ๊กด้วยไหม
เนี่ยค่ะ ขนาดมองไกลๆนะคะ
ภาพนิ่ง
ยังเห็นลายชัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลายถ้าใหญ่ก็จะสวยงามนะคะ
แต่งงานได้ไหม
ข้างหน้าก็จัดเต็มค่ะข้างหน้า
ตัวกลัวทุบจนดีโอ้
งามนิ่งค่ะ เวลาเขียนก็จะเขียนได้ สวยนะคะแม่แม่เขียนได้สุดนะคะ สุดมือเลย โอ้ดูท่า action นะคะ ของพ่อใหม่ <laughs> ตากล้องนะคะ ตากล้องมือฉมัง <laughs> นี่ถ้าถ่ายสวยกว่านี้คือนอนถ่ายนะคะแม่แม่เมบเลยค่ะ
เบี่ยงซ้ายหนึ่ง นิดเดียวโอเค
นิ่ง
อีกนิดนึง เปลี่ยนไปนิดนึง พอ
เอา
นั่นแหละนั่น
นายแบบสุดโลค่ะ พี่งามงาก็ยาวเร็วเหมือนกันนะคะ ดูแปลกตามากเลย
อ้าวบรู
อ้าวทำไมเปลี่ยนควาน
ฟันขี้เตะ
<laughs> ควาน
ฟันเขาพี่เตะครับ
โอ้ควานไปธุระนะคะธุระห้องน้ำนะคะ
เอา กินอะไร
ก็ ไปแห่งงานก็ขอให้ปังๆนะคะพี่งามเก็บพริกแดงพริกเขียวเยอะๆนะคะพริกม่วงพริกเทา
โอ้ยเอา เอา
วันนี้ก็เป็นคิวของทองคำออกเดินนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ผู้บ่าวไม่อาบน้ำหรอ
มาหน้าเขานี้
โอ้วันนี้ไม่อาบน้ำนะคะทองคำ ไม่อาบน้ำก็รอค่ะ เก็บค่ะเก็บ อ๋อรอ พี่งามถ่ายรูปก่อนนะคะ ทองคำเห็นอ้อยแล้วเห็นอ้อยแล้ว เก็บก่อน ถุงเท้านี่ไม่ให้ถอดเลยนะคะทองคำ ใส่ไว้ตลอดค่ะถุงเท้า ถุงเท้าสองคู่นะคะ <laughs> คู่หน้าคู่หลัง โอ้ทองคำถูกใจแล้วค่ะนี่มีอ้อยนะคะอยู่ตรงหน้า
คอยขึ้นที่คอยขึ้นที่ action ดีเลยเลย
ดูใช้ยาเหน็บไปเหน็บ เหน็บซ้ายเหน็บขวา เดินมาแล้วค่ะพี่งาม ทองคำว่าอู้ทำไม หน้าพี่งามเปลี่ยนไป <laughs> ทองคำ ทองคำตื่น <laughs> เอาเอาไปไหนทองคำฮะ โอ้ทองคำว่าทำไมล่ะเราแท้พี่งาม
โอ้มาทำไมเป็น ไม่ค่อยมาเอา มาทำไมไม่ขี่รถไฟ มาทำไมไม่ได้ขี่
เดี๋ยวดู ก็จะรีบเดินหน่อยนะคะ เดินเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่า ฝนน่าจะมาอีกนะคะ อ้าว หายไปไหนหนึ่ง มันหลงหาย คำว่าถูกใจนะคะ กินไปด้วยเดินไปด้วย เป็นอะไร
คือ
หึ
คือร้อนเฮ้ยด้วยดิ
ทองคำงาก็ออกเร็วเหมือนกันนะคะ แม่ๆนี่ค่ะ รอยงานะคะที่ออกนะคะ
ของเราไม่มีลายครับผมไม่มีลาย
เจอหนุ่ม
ของเราลายธรรมชาติครับผม
เจอหนุ่มหน้าลายเลยค่ะ ทองคำนี่หลบเลยนะคะ
ของเราหนุ่มหน้าลาย
หนุ่มหน้าลาย แปลก แปลกตามากเลย ทองคำว่าไอ้ใครเนาะจำไม่ได้เลยนะคะ
ของเราลายธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สีครับผม
ทองคำนี่คือลาย ลายแบบมากับตัวเลยนะคะ
ครับไม่ต้องปรุงแต่งครับผม
ดูค่ะ ท้องฟ้านะคะแม่แม่ หน้าฝนนะคะ เป็นอะไรที่ชุ่มฉ่ำนะคะ มืดมานี่คือตกเลย
ลมนิด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณ อ่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับเสียบนสูง สูงบน สูง เออ